สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์พลิกคำทำนายฟ้าผ่าแล้วนะครับหลังหงแดงพ่าย3นัดรวดบัลลังก์แชมป์สั่นสะเทือน ส่งสัญญาณเตือนภัยขั้นสุดทั่วแอนฟิลด์ภารกิจป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตอย่างแท้จริงนะครับหลังเจอฝันร้ายพ่ายแพ้3นัดติดต่อกันส่งผลให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เจ้าเดิมที่เคยยกให้เป็นเต็งหนึ่งต้องพลิกโผหั่นโอกาสคว้าแชมป์ลงอย่างน่าใจหายเกิดอะไรขึ้นกับหงแดงจากทีมที่เคยเก็บชัยชนะ5นัดรวดกลายเป็นทีมที่แพ้3เกมซ้อนทุกรายการทีมของอาร์เนอ สล็อตโดนเชลซีสอยร่วง 2-1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ตอกย้ำอาถรรพ์ที่ไม่เคยบุกมาชนะได้ง่ายๆและเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดยิ่งกว่าเพราะมันเกิดขึ้นเพียงสัปดาห์เดียวหลังจากที่โดนคริสตัลพาเลซยิงประตูชัยช่วงท้ายเกมมาหมาดๆกลับออกไปแพ้กาลาตาสลายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟอร์มที่สะดุดอย่างกระทันหันนี้ทำให้หงแดงต้องเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติด้วยแผลเต็มตัวและมีคะแนนตามหลังคู่อริตลอดกาลอย่างอาร์เซนอลอยู่1คะแนน ออปต้าชี้ชัดปืนใหญ่แซงขึ้นเต็งหนึ่ง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกของแฟนบอลนะครับแต่ข้อมูลทางสถิติก็ยืนยันถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงหลังซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าได้ทำการคำนวณโอกาสคว้าแชมป์ใหม่อีกครั้งและผลที่ออกมาก็สร้างความตกตะลึง อาร์เซนอลโอกาสพุ่งพรวดขึ้นมาเป็น 44.1% กลายเป็นเต็งแชมป์ทีมใหม่ทันที ลิเวอร์พูลจากที่เคยเป็นเต็งหนึ่งเมื่อต้นฤดูกาลโอกาสร่วงดิ่งลงมาเหลือเพียง 32% แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงตามมาห่างที่ 12.5% ตัวเลขนี้คือนาฬิกาปลุกที่ดังที่สุดที่บอกให้รู้ว่าปัญหาในแนวรับและความไม่สมดุลของทีมที่เจมี่ กาลาเกอร์เคยออกมาเตือนคือจุดอ่อนร้ายแรงที่อาจทำลายความฝันของพวกเขาได้ บทพิสูจน์ที่รออยู่ข้างหน้าอย่างไรก็ตามครับฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลและ5เกมถัดไปจะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงของหงแดง ว่ามีดีพอที่จะกลับมาหรือไม่บททดสอบสำคัญการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แม้ฟอร์มจะไม่ดีแต่ก็พร้อมที่จะขึ้นฟอร์มเก่งได้เสมอเมื่อเจอคู่ปรับอย่างลิเวอร์พูล เกมเยือนสุดอันตรายการบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งในบ้านด่านตัดสินแชมป์2เกมสุดโหดกับแอสตันวิลล่าและแมนซิตี้จะเป็นตัวชี้วัดที่แท้จริงว่าพวกเขาจะสามารถทวงฟอร์มแชมป์กลับคืนมาได้หรือไม่คำถามสำคัญตอนนี้คืออาร์เนอ สล็อตจะสามารถปลุกเครื่องจักรสีแดงให้กลับมาทำงานได้ทันเวลาหรือไม่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ควอนซาเปิดใจครั้งแรกเผยเหตุผลสุดช็อกเบื้องหลังการทิ้งลิเวอร์พูลเพื่อไล่ล่าความฝันกับทีมชาติอังกฤษ ผมต้องลงเล่นจารอยคอนซาประกันหลังค่าตัว 35 ล้านปอนด์ได้ทลายความเงียบเปิดเผยความจริงเบื้องหลังการตัดสินใจที่กล้าหาญในการโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์สู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพร้อมยืนยันว่านี่คือหนทางเดียวที่จะผลักดันตัวเองไปสู่จุดสูงสุดในอาชีพและการติดธงสิงโตคำรามชุดใหญ่ ในขณะที่หลายคนมองว่าการย้ายออกจากสโมสรระดับท็อปอย่างลิเวอร์พูลคือการถอยหลังแต่สำหรับจาเรลคอนซ่าในวัย 22 ปีมันคือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญเขาได้อธิบายเหตุผลอย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมการค้าแข่งในบุนเดสลีกาจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขา ในฐานะเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งการพัฒนาฝีเท้าของคุณขึ้นอยู่กับเกมในสนามคอนซ่ากล่าวอย่างหนักแน่นการเรียนรู้จากนักเตะที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลนั้นยอดเยี่ยมมากแต่ในวัยที่กำลังจะ 23 ปีผมต้องการเกมระดับสูงหลายร้อยนัดเพื่อไปให้ได้ถึงจุดที่ผมวาดฝันไว้นี่คือเหตุผลหลักที่ผลักดันให้ผมต้องย้ายทีม ความสำเร็จ U21 คือเชื้อเพลิงชั้นดี การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผลคอนซ่าพกดีกรีและความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมหลังจากพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ยูโรรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ตอกย้ำว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับเวทีที่ใหญ่ขึ้น แชมป์ครั้งนั้นมันสุดยอดมากครับมันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผมมหาศาลโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังตัดสินใจย้ายทีมเขากล่าวการคว้าแชมป์เพื่อประเทศของคุณมันมอบพลังงานให้กับผมเพื่อก้าวต่อไปอย่างแท้จริง ภารกิจต่อไปพิชิตใจทัพสิงโตคำราม แม้จะถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วถึง 5 ครั้งแต่คอนซ่ายังคงรอโอกาสการประเดิมสนามอย่างใจจดใจจ่อทว่าเขากลับมองว่ามันคือเกียรติยศและเป็นโอกาสในการเรียนรู้จากรุ่นพี่มากกว่าที่จะรู้สึกหงุดหงิด ผมภูมิใจที่ได้มาที่นี่และต้องขอบคุณผู้จัดการทีมที่เลือกผมคอนซ่าทิ้งท้ายการได้ลงเล่นกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่คือความฝันและหวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่ผมทำได้สำเร็จในเร็วๆนี้ บัดนี้เวทีได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้วการย้ายไปเยอรมันได้มอบโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอที่เขาต้องการและเกมกระชับมิตรกับเวลในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนี้อาจเป็นสังเวียนที่เจ้าเรลคอนซ่าจะได้ประกาศศักดาให้ทั้งโลกได้เห็นนะครับ ด่วนสตีเวน เจอราร์ดเต็งหนึ่งหวนคุมเรนเจอร์รอบ2หลังทีมปลดฟ้าผ่า เตรียมพบกับการคัมแบ็กครั้งประวัติศาสตร์นะครับเมื่อสตีเวน เจอราร์ดตำนานลิเวอร์พูลและอดีตนายใหญ่ขวัญใจชาวไอบร็อกสเตเดียมผงาดขึ้นเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งที่จะหวนกลับมากุมบังเหียนกลาสโกเรนเจอร์อีกครั้งหลังสโมสรตัดสินใจปลดรัสเซลมาตินออกจากตำแหน่งแบบฟ้าผ่า วิกฤตศรัทธาเปิดทางสู่การกลับมาของฮีโร่ และจากผลงานสุดแย่ที่ทำได้เพียงบุกไปเสมอกับฟอลเคิล 1-1 เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้เรนเจอร์มีคะแนนตามหลังจากฝูงถึง 11 คะแนน บอร์ดบริหารก็ไม่รอช้าสั่งปลดรัสเซลมาตินทันที และล่าสุดเดอะการ์เดียนสื่อดังของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าชื่อของสตีเวน เจอราร์ดถูกนำมาพิจารณาอย่างจริงจังในฐานะผู้กอบกู้วิกฤต แม้จะว่างงานนับตั้งแต่แยกทางกับอัลอิตติฟักในซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนมกราคมและมีโปรไฟล์ที่ไม่สวยหรูนักกับแอสตันวิลล่าแต่สำหรับแฟนบอลเรนเจอร์แล้วชื่อของสตีวีเจยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง ความสำเร็จที่โลกไม่มีวันลืม หลายคนอาจตั้งคำถามถึงผลงานล่าสุดของเขานะครับแต่ไม่มีใครในสกอตแลนด์ลืมได้ว่าเจอราร์ดคือบุรุษผู้พาเรนเจอร์ยุติการรอคอยแชมป์ลีกที่ยาวนานกว่า 10 ปีได้สำเร็จในปี 2021 เขายังคงเป็นที่รักและศรัทธาอย่างสูงสุดในหมู่แฟนบอล และการดึงตัวเขากลับมาจึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดในการเรียกขวัญและกำลังใจของทีมกลับคืนมาในทันที โอกาสทองเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง สำหรับเจอราร์ดเองนี่คือโอกาสการแก้ตัวครั้งสำคัญที่เขาเฝ้ารอหลังจากเส้นทางสู่การเป็นทายาทของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์ต้องมืดมนลง การกลับมายังสโมสรที่เขารู้จักทุกซอกทุกมุมคือเวทีที่ดีที่สุดในการสร้างชื่อเสียงของตัวเองขึ้นมาใหม่ หากเขาสามารถพาเรนเจอร์ที่กำลังระส่ำระสายกลับมาสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จได้อีกครั้งมันจะไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์แต่จะเป็นการเปิดประตูสู่การคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งในอนาคต บทพิสูจน์ครั้งสำคัญที่สุดในอาชีพกุนซือของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับสตีวีจีนะฮะ โดนจวกเละจุดตายลิเวอร์พูลคือซาลาห์นักวิเคราะห์ชี้เลียนแบบเมสซี่จนทีมเสียหาย โดนจวกยับอีกแล้วนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดยถูกชี้หน้าว่าเป็นจุดตายของลิเวอร์พูลเหตุเลียนแบบลีโอเนลเมสซี่จนทีมพัง วิกฤตในถิ่นแอนฟิลด์กำลังหนักข้อหลังลิเวอร์พูลพ่ายแพ้3นัดรวดภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต ล่าสุดนะครับแกบบี้อัตบอลฮออดีตดาวยิงชื่อดังก็ได้ออกมาฟันธงอย่างไม่ไหวหน้าชี้เป้าไปที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ว่าไม่ได้แค่ฟอร์มตกแต่กำลังเป็นบ่อน้ำมันให้คู่แข่งโจมตีและเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทีมเสียประตูเพราะพยายามเลียนแบบสไตล์การเล่นของลีโอเนลเมสซี่ในทางที่ผิด เมื่อคิงโมอยากเป็นเมสซี่แต่ทีมรับไม่ไหว การถูกเปรียบเทียบกับเมสซี่คือเกียรติยศสูงสุดแต่สำหรับซาร่าในตอนนี้มันคือคำวิจารณ์ที่เจ็บแสบที่สุดอัตบลฮอชี้ว่าซาร่ากำลังเลียนแบบการเดินเล่นไม่ลงมาช่วยเกมรับของเมสซี่ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษที่ยอดดาวเตะชาวอาร์เจนตินาได้รับเพราะเขาสามารถชดเชยด้วยเวทมนต์ในเกมรุกได้เสมอแต่สำหรับซาร่ามันกำลังกลายเป็นจุดตายที่ฉุดทีมดิ่งลงเหว ทุกคนเห็นตรงกันว่าเกมรับมีปัญหาอัตบอลฮอกล่าวอย่างดุเดือดผ่านทอสปอร์ตเราเห็นตำตาว่ามาร์โก กูเรยาวิ่งเติมเกมรุกขึ้นมาแล้วกลายเป็นสถานการณ์2 รุม 1ใส่คอนเนอร์แบลลี่แล้วซาร่าทำอะไรล่ะ เขาก็แค่เดินเหยาะๆแล้วก็หยุดเหมือนที่เราเห็นเมสซี่ทำมาทั้งอาชีพนั่นแหละ ลิเวอร์พูลทีมนี้ไม่สามารถแบกรับการเล่นโดยมีผู้เล่นน้อยกว่า1คนในเกมรับได้เขาย้ำชัด หมดสภาพถูกจับตายจนไร้พิษสงอัปปอลฮอวิเคราะห์ต่อไปว่าเมื่อซาลาห์ฟอร์มตกและไม่ช่วยเกมรับคู่แข่งก็ยิ่งได้ใจและกล้าที่จะเข้าปะทะทันที คุณเห็นได้เลยกองหลังคู่แข่งเริ่มท้าทายเขามาสิเลี้ยงผ่านฉันมาให้ได้สิอดีตดาวยิงวิลล่ากล่าวกูกูเรย่ากับบาดิวชิลเข้าประกบติดเขาเหมือนเงาทำให้เขาเลี้ยงตัดเข้าในซึ่งทุกครั้งที่เขาทำพวกเขาก็แย่งบอลไปได้สบายๆกูกูเรย่าเอาเขาใส่กระเป๋าไปเลยตลอด 96 นาที ถึงเวลาพิสูจน์ตัวเองหรือจะปล่อยให้ทีมพัง ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลพึ่งพาประตูของซาลาห์มาตลอดแต่ในยามที่เพื่อนร่วมทีมฟอร์มตกพร้อมกันหมดการหายไปจากเกมของเขาจึงส่งผลกระทบที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ซาลาห์จะต้องลุกขึ้นมาแบกทีมและพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอีกครั้ง หากเขายังไม่สามารถเรียกสัญชาตญาณเพชฌฆาตกลับมาได้การป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลอาจจบสิ้นลงอย่างรวดเร็วและอนาคตของเขาในฐานะ The King แห่งแอนฟิลด์อาจถูกตั้งคำถามอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มุมมองเชิงบวกลิเวอร์พูลเก็บแต้มดีกว่าเดิม1แต้ม เทียบกับคู่แข่งเดิมเมื่อซีซั่นที่แล้ว ส่วนกระแสวิจารณ์นะครับเปิดสถิติลับลิเวอร์พูลยุคสล็อตที่ดีกว่าที่คุณคิดแม้ฟอร์มยังไม่เข้าฝัก ต้องการเสียงวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นที่ยังกระท่อนกระแท่นแต่เชื่อหรือไม่นะครับว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตกำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งกว่าที่ตาเห็นและเมื่อเปรียบเทียบผลงานของคู่แข่งชุดเดิมจากซีซั่นก่อน พวกเขากลับเก็บแต้มได้ดีกว่าเดิมถึง1คะแนน สัญญาณบวกที่ซ่อนอยู่แม้ภาพรวมอาจจะดูน่าผิดหวังโดยเฉพาะหลังความพ่ายแพ้3นัดติดต่อกันในทุกรายการแต่เมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียดผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกจะพบความจริงที่น่าซ่อนอยู่ เมื่อนำผลงาน7นัดแรกของฤดูกาลนี้มาเทียบกับคู่แข่งชุดเดียวกันจากฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โดยนับเบอร์ลี่แทนที่อิปสวิชก็ปรากฏว่าทัพหงแดงในยุคของสล็อตกลับมีผลงานที่ดีกว่าเดิมคือบวก1แต้ม เปลี่ยนเสมอเป็น3แต้ม กุญแจสำคัญที่ทำให้แต้มดีขึ้นคือการที่ทีมของสล็อตสามารถเปลี่ยนผลเสมอให้เป็นชัยชนะได้สำเร็จในเกมสำคัญโดยเฉพาะการเปิดบ้านเชือดอาร์เซนอลและการบุกไปคว่ำนิวคาสเซิลถึงถิ่นซึ่งทั้งสองเกมนี้จบลงด้วยการแบ่งแต้มเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ถึงแม้จะต้องเสีย3คะแนนเต็มจากการบุกไปพ่ายคริสตัลพาเลซ ซึ่งซีซั่นก่อนชนะแต่การเก็บชัยชนะเหนือทีมอื่นได้ตามเป้าก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขามีคะแนนนำหน้าสถิติเดิมอยู่ รากฐานที่มั่นคงรอวันระเบิดฟอร์ม ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือสถิติประตูได้เสียยังคงใกล้เคียงกับฤดูกาลก่อนนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าทีมที่มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วและกำลังรอวันที่จิ๊กซอว์ทุกชิ้นจะลงล็อกหรือที่เรียกกันว่าวันที่ทีมคลิกซึ่งเมื่อถึงวันนั้นศักยภาพที่แท้จริงของทีมชุดนี้จะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่จริงอยู่ที่คะแนนรวมอาจจะน้อยกว่าช่วงเวลาเดียวกันของซีซั่นก่อนอยู่3แต้มแต่บริบทสำคัญที่ต้องไม่ลืมคือฤดูกาลนี้สล็อตต้องพาทีมดวลกับทีมจากท็อป 8 ไปแล้วถึง3ทีมต่างจากปีก่อนที่เจอเพียงทีมเดียวในช่วงออกสตาร์ท การที่ทีมซึ่งอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านและยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอสามารถรักษามาตรฐานคะแนนได้ในระดับนี้ถือว่าเป็นเครดิตสำคัญของอาร์เนอ สล็อตที่สามารถสร้างรากฐานรอวันต่อยอดสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่าเดิมได้ในอนาคต ตำนานเยอรมันการันตีโฟเลอร์สวนกระแสวิจารณ์ลั่นเวียตไม่ใช่แข้งเจ้าอารมณ์ จลัดแสงกับหงแดงแน่ท่ามกลางเครื่องหมายคำถามถึงฟอร์มการเล่นของฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัวสถิติ116ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลล่าสุดอินซิเล็กลูดี้โฟเลอร์ตำนานฟุตบอลและผู้อำนวยการกีฬาทีมชาติเยอรมันได้ออกมาสยบทุกกระแสวิจารณ์พร้อมยืนยันด้วยตนเองว่าเพชรเม็ดงามรายนี้มีทั้งทัศนคติและคุณภาพที่จะระเบิดฟอร์มเทพในถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างแน่นอน ก็ไม่ใช่พวกขี้โวยวายโฟเลอร์การันตีทัศนคติระดับโลก แม้จะยังไม่สามารถสร้างอิมแพคได้อย่างที่แฟนบอลคาดหวังและกำลังอยู่ระหว่างการปรับจูนเคมีกับเพื่อนร่วมทีมใหม่แต่ลูดี้โฟเลอร์ยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของทัศนคติอย่างแน่นอนพร้อมตอบกลับเสียงวิจารณ์ที่มองว่าเวียตอาจเป็นนักเตะเจ้าอารมณ์ ผมรู้จักเขาดีเขาไม่ใช่พวกที่ยืนก้มหน้าก้มตาหงุดหงิดถ้าเพื่อนไม่ส่งบอลมาให้โฟเลอร์กล่าวอย่างหนักแน่นผ่านสกายสปอร์ต 90 ฟลอเรียนไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเขาไม่เพียงแต่เป็นนักเตะที่มหัศจรรย์แต่ยังมีคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย เขาจะวิ่งสู้ฟัดตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายมีสถิติการวิ่งที่เหลือเชื่อและพร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมเขามีดีพอที่จะยืนหยัดและสร้างชื่อของตัวเองที่นี่ได้อย่างแน่นอน ปัญหาไม่ใช่คนแต่เป็นเรื่องความเข้าใจ โฟเลอร์ชี้เห็นถึงประเด็นสำคัญที่หลายคนมองข้ามนั่นคือสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันระหว่างทีมเก่าและทีมใหม่ซึ่งต้องอาศัยเวลาในการปรับตัว ที่เลเวอร์คูเซ่นทุกคนรู้ว่าเมื่อไหร่ควรที่จะมองหาเขาโฟเลอร์อธิบายทันทีที่ฟลอเรนหาช่องเจอบอลจะถูกส่งไปให้เขาทันทีที่นั่นเขาเปรียบเสมือนหัวใจของทีมแม้จะอายุน้อยก็ตาม ผมได้ดูเกมของลิเวอร์พูลเขาทำงานหนักมากวิ่งสปรินต์ตลอดและพยายามหาพื้นที่อยู่เสมอแต่บอลยังไปไม่ถึงเขาในจังหวะที่คุ้นเคยเหมือนตอนเล่นกับเลเวอร์คูเซ่นหรือทีมชาติซึ่งนี่คือสิ่งที่ต้องใช้เวลาสร้างความเข้าใจกันอีกหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนดังนั้นแม้การเริ่มต้นอาจยังไม่สวยหรูแต่ด้วยทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้และคุณภาพฝีเท้าที่รับการการันตีจากตำนานเบอร์ใหญ่การรอคอยวันที่ฟลอเรนเวียตจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับหงแดงจึงเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น วิกฤตหงแดงกูรูดังชำระสี่แข้งฟอร์มดิ่งเหวชี้เป้ากองหลังดาวรุ่งเล่นบุมบามจนทีมพัง สถานการณ์ในแอนฟิลด์กำลังร้อนระอุนะครับเมื่ออาร์เนอ สล็อตกำลังเผชิญกับมรสุมลูกใหญ่ หลังหงแดงลิเวอร์พูลสุนัขพ่ายแพ้3นัดรวดจากทีมที่เคยมียีนผู้ชนะในช่วงท้ายเกมกลับกลายเป็นทีมที่ไร้ความเฉียบคมอย่างสิ้นเชิงและล่าสุดกูรูชื่อดังก็ได้ออกมาจี้เป้า4นักเตะที่ฟอร์มตกต่ำกว่ามาตรฐานอย่างน่าใจหาย แผงหลังสุดเปื่อยยุ่ย ปัญหาใหญ่ที่ต้องผ่าตัดด่วน แม้ฟอร์มโดยรวมของทีมจะน่าผิดหวังนะครับ แต่โทนี่คาซาริโนอดีตดาวยิงและนักวิเคราะห์ฝีปากกล้า ได้พุ่งเป้าไปที่จุดอ่อน ที่ชัดเจนที่สุดนั่นคือแผงหลังที่อ่อนยวบ พร้อมระบุชื่อ 4 ผู้เล่นที่ต้องรับผิดชอบกับวิกฤตครั้งนี้ไปเต็มๆ เมื่อคุณมองไปที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ มันชัดเจนว่ามีผู้เล่นหลายคนที่ฟอร์ม drop ลงไปจากเมื่อก่อนมาก คาซาริโนกล่าวอย่างดุดันผ่านท็อปสปอร์ต ก่อนจะเรียกรายชื่อผู้เล่นที่เขาเชื่อว่าเป็นจำเลยของทีม 1. อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ 2. โมฮาเหม็ด ซาลาห์ 3. อิบราฮิมา โกนาเต้ และ 4 ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือคอนเนอร์ แบดลีย์ คาซาริโนชี้ว่าทีมกำลังขาดมันสมองของแม็กลิสเตอร์และความมหัศจรรย์ของซาลาห์ที่เคยเป็นหัวใจในเกมรุก ขณะที่โกนาเต้ก็ไม่สามารถรักษาความแข็งแกร่งเหมือนฤดูกาลที่แล้วได้เลย แบดลีย์จากดาวรุ่งสู่กองหลังจอมบุ่มบาม อย่างไรก็ตามคนที่โดนวิจารณ์หนักที่สุดก็คือคอนเนอร์ แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งที่เคยถูกคาดหวังไว้สูง เขาเป็นนักเตะที่ขยัน รวดเร็วและดุดันก็จริง แต่มันกลายเป็นการเล่นที่บุ่มบาม และสเปะสปะเกินไป คาซาลิโนวิเคราะห์ จากที่เคยฉายแววเป็นทายาทของเทนต์อเล็กซานเดอร์โน ตอนนี้แบดลีย์กลับไม่สามารถคว้าโอกาสทองนั้นเอาไว้ได้ทำให้ตำแหน่งแบ็คขวากลายเป็นหลุมดำของทีมอย่างแท้จริง และหากยังยกระดับตัวเองไม่ได้ นี่คือตำแหน่งแรกที่สล็อตต้องรีบหาทางแก้ไขโดยด่วน สถิติแนวรับที่ฟ้องทุกอย่าง ตัวเลขไม่เคยโกหก การเสียไปถึง 9 ประตูในลีก ซึ่งมากกว่าจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลถึง 6 ลูก คือหลักฐานที่มัดตัวว่าแนวรับของลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาอย่างหนัก ไม่ว่าความผิดจะอยู่ที่กองหลังโดยตรง หรือแดนกลางที่ไม่ช่วยสกรีนมากพอ แต่ที่แน่ๆคือมีผู้เล่นบางคนกำลังทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน และนี่คือการบ้านข้อใหญ่ที่อาร์เนอ สล็อตต้องรีบแก้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 7 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ